สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับ Good Life Channel นะครับ วันนี้ผมมา cast การประมูล เจ้ารถยนต์คันแรกของเว็บ Chilindo นะครับ Nissan March หนึ่งจุดสอง e cvt ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะเขาไม่มีสีให้เลือกนะครับ ฉะนั้นสีนี้เป็นสียอดนิยมอันดับ สาม ของประเทศไทยนะฮะ อันดับแรกก็เป็นสีขาวรองมาเป็นสีดำนะครับ ราคาขายจากศูนย์นิสสันนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะฮะ ตัวนี้นี่มีรายละเอียดรถยนต์มาให้คุณได้ดูกันด้วยนะครับ ก็ยังไงขอให้คุณเข้าไปดูรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ภายนอกมีกระจังหน้าโครเมียมให้ ไฟหน้าแบบฮาโลเจน ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างเวลากลางคืนแบบ แอล อี ดี นะฮะ ไฟเลี้ยวด้านข้างครับ ที่ปัดน้ำฝนหน้าหลัง กระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะฮะ ก็อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ อ่า สปอยเลอร์หลังนะฮะ กระจกไล่ฝ้าแบบตั้งเวลา ภายในนะครับ โทนสีภายในเป็นโทนสีดำนะครับ คอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินพวงมาลัยยูริเทน สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับสำหรับคนตัวสูงตัวเตี้ยนะฮะ แล้วก็ระบบ central lock นะครับ กระจกรอบคันแล้วก็ด้านข้างกระจกด้านข้างคนขับนะฮะ จะมีตัว anti jump นะฮะ ก็คือป้องกันการหนีบนะครับในฝั่งของคนขับนะฮะ เบาะนั่งโดยสารด้านหลังฮะสามารถพับได้นะครับ เพื่อจะการเพิ่มขยายในส่วนของการเก็บของนะฮะเพราะเป็นแบบ ห้า ประตูนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังแบบตัดแสงรบกวนนะฮะ มาตราวัดแสงมีม่านวัดอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ นาฬิกาดิจิตอลที่หน้าปัด ระบบเตือนเมื่อมีการลืมปิดไฟหน้า หรือว่าลืมดึงกุญแจออกหลังดับเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวไฟเรืองแสงที่สวิตช์กระจกไฟฟ้าด้านคนขับนะฮะ และมีระบบปรับอากาศ ช่องจ่ายไฟสำรอง สิบสอง โวลต์นะฮะ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงวิทยุเป็นแบบ ซี ดี นะฮะ เอ็ม พี สาม รองรับการใช้งานเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ in นะฮะ และก็ ยู เอส บี นะครับ ก็พ่วงได้นะครับสำหรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือว่าการฟังเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ ระบบความปลอดภัยครับ ถุงลม เอส อาร์ เอส คู่หน้าฮะกุญแจรีโมทนะฮะระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันเด็กที่ไปเปิดประตูด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยนะครับ โครงสร้างความปลอดภัยแบบ zone body concept นะฮะไฟเบรกมีทั้งหมด สาม แบบนะฮะ แอล อี ดี อ๋อ ขออภัยนะฮะ ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี อันนี้น่าจะอยู่ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ คุณก็เข้าไปดูได้นะฮะ มีความ เอ่อ เป็นรถเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ แล้วก็ระบบ สาม หัวสูบนะครับ รายละเอียดตรงนี้ให้คุณไปอ่านเพิ่มเติมแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะดูว่าเครื่องเป็นยังไงนะฮะ <coughs> ตัวนี้นี่ประกันตัวถังจากนิสสัน สาม ปีนะครับ หนึ่งแสน กิโลเมตร จะมีการประกันตั้งแต่สิงหาคมนะฮะจนถึงสิงหาคมปี หกสี่ นะครับ ฉะนั้น การออกรถก็คงต้องรีบออกผมสอบถามไปทาง Chilindo นะฮะส่งข้อความถามนะฮะว่ามีประมูลวันละกี่คันก็ทางนู้นก็ไม่ได้ให้ข้อมูลนะฮะเขาบอกไม่สามารถบอกได้แต่ที่บอกได้แน่ๆนะครับก็คือตัวนี้นะฮะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าธรรมเนียมนะฮะแล้วก็การจัดส่งมีให้มาส่งที่บ้านแล้วเก็บเงินปลายทางก็ได้นะฮะ <laughs> หรือคุณจะไปติดต่อนัดรับกันอีกทีก็ได้นะฮะแต่ว่าผมถามดูว่าให้ไปรับที่ศูนย์เพื่อจะขออัปเกรดเป็นตัวท็อปได้หรือเปล่าที่ทาง Chilindo ยังไม่มีข้อมูลนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าราคาที่ประมูลกันเมื่อวานนี้นะครับผมเฝ้าติดตามดูแล้วก็ทดลองประมูลไปนะครับเมื่อวานนี้จบราคากันที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่ง เอ่อ สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับโดยมีความเข้าใจว่าน่าจะได้กำไรอย่างน้อยหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทนะใช่ไหมคนที่ประมูลจบเมื่อวานนะครับเอ่อตัวนี้นี่ผมเฝ้ารอเมื่อวานนี้ก็มีการประมูลไปแค่หนึ่งคันนะฮะแล้วก็พอจบการประมูลหนึ่งคันก็ต้องรอไปเก้าชั่วโมง ก็เลยจะมาให้คุณดูนะฮะว่าราคาที่เหมาะสมกับการประมูลเจ้า Nissan March หนึ่งจุดสอง E CVT สองพันสิบแปด เนี่ยควรจะจบที่ราคาเท่าไหร่ถึงจะไม่ขาดทุนนะครับผมก็ได้ทดลองเอ่อเครื่องคิดเลขไปแล้วฮะราคาที่ควรจะจบการประมูลแบบไม่ขาดทุนนะครับคือก็คือ สี่แสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาทบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสามพันยี่สิบ บาทขาดทุนยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนราคาที่ผมพยายามกดประมูลนะฮะไม่ไม่ให้เกินส่วนตัวนะครับก็คือราคา สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ ราคานี้ถ้าบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นสองพัน บาทก็จะได้เอ่อ ถูกลงนะฮะลบ สี่เก้าสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ จะอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนะฮะถามว่าเออเป็นราคาที่ลดลงมาเยอะหรือเปล่าก็ไม่เยอะมากนะฮะแต่ก็คือแบบอืมก็ยังพอได้นะ สามหมื่น บาทส่วนใครประมูลเกิน สี่แสนสองหมื่น นะผมว่าถือว่าเออไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับกับกับการประมูล เอ่อเจ้ารถ Nissan March หนึ่งจุดสอง E CVT สองพันสิบแปด นะครับอ่ะไปดูกันนะครับว่าราคาไม่เกิน ห้าแสน มันมีรถอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมจะไม่สปอยยี่ห้อแล้วกันนะแต่ว่าให้คุณดูเอาเองแล้วกันนะฮะอ่ะ ของไทยรัฐนะครับรถราคาไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ อ่ะให้คุณดูเอาเองนะฮะอันนี้ผมไม่สปอยนะฮะมี เอ่อ นี่ราคานะฮะดูราคากันนะครับ อ่ะ จากศูนย์ Honda นะครับ จากฝั่ง Toyota ครับ จากฝั่ง Mitsubishi ครับ จาก Suzuki ครับ แล้วก็ Nissan March นะครับตัวนี้ผมว่าเป็นราคาน่าจะประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ และนี่คือ รถโดยรวมนะครับที่ราคาไม่เกิน ห้าแสน บาทนะฮะอ่ะผมมีข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณด้วยนะครับ ไปไหนเอ่ย โอเคสงสัยจะ อยู่ในนี้โอเคนะครับ นิสสัน มาร์ชนะครับมาดูภายในกันดีกว่านะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะฮะว่าตัว Nissan March ปี สองพันสิบแปด ภายในจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ราคาก็ Nissan March รุ่น หนึ่งจุดสอง E CVT ราคาขายจากศูนย์ก็ สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน บาทจริงนะครับ มาดูในส่วนของการการ ถ่ายรูปภายในมาให้คุณดูนะครับ นี่นะฮะ ตัวภายนอกรถนะครับก็เป็นแบบ V-shape นะครับแล้วก็ในส่วนของ ล้อรถนะครับเป็นอลลอยดีไซน์เด่นนะฮะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมว่า ตัวล้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวไฟหลังนะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็กันชนนะครับจะมีตัว เซ็นเซอร์นะฮะการถอยแต่ในในส่วนของตัว ตัวที่ Chilindo มาประมูลนะฮะไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ มี ไฟเบรกดวงที่สามนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะภายในรถนะฮะแล้วก็ที่นั่งคนขับนะครับเขาจัดโซนให้คุมโทนอยู่ประมาณดำเทานะฮะ แล้วก็ในตัวรถนี่ถึงจะเป็นรถขนาดเล็กนะฮะแต่ว่าด้านในนะครับจะมีหลังคาที่เขาเว้าขึ้นสำหรับคนตัวสูงนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะมี เอ่อ ในส่วนของพวงมาลัยนะฮะมี แอล อี ดี หน้าปัด แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ที่เก็บของมีสองมีสองชั้นนะฮะด้านบนและด้านล่างนะครับ ในส่วน วิทยุนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อจะอยู่ด้านนี้นะฮะกับ เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับ คร่าวๆนะครับ ตัวนี้นี่ถ้าเป็นตัวถ้าเป็นตัวท็อปนะครับก็จะมีหน้าปัดอัจฉริยะมาด้วยนะฮะแต่ในส่วนของตัวที่ Chilindo เอามานี่คือเป็นหน้าปัดปกตินะฮะ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ โอเคคร่าวๆก็ตามนี้นะฮะอันนี้นี่มีเพิ่มเติมนะครับก็มีตัว ที่เขาเป็นจุดเด่นของตัวนี้นะฮะคือการเลี้ยวนะครับนี่นะฮะ คือเลี้ยวกลับรถนะทำใช้ระยะพื้นที่แค่ สี่จุดห้า เมตรนะฮะถือว่าใช้พื้นที่เล็กมากนะครับฉะนั้นคุณ กลับได้ภายในเลนนอกและเลนในในเลนเดียวไม่ต้องไปข้ามไปเลนสองเลนสามนะฮะตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็น city car นะฮะ eco car ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับโอเคกลับไปที่การประมูล นะครับตอนนี้ราคาประมูลไปอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยหนึ่ง บาทนะครับ ก็ยังถือว่า เอ่อเป็นราคาที่ เอ่อส่วนตัวนะครับผมถือว่าแพงเกินไปนะครับ เมื่อวานนี้จบกัน สี่แสนแปดหมื่น นะฮะ วันนี้นี่อันนี้คือตัวเอ่อเป็นคันแรกของวันนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าจะจบเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะจบในราคาใกล้เคียงกันนะครับพอเหลือเวลาประมาณอีก สี่สิบ นาที ราคาก็ไป สี่แสนสี่หมื่น แล้วนะฮะ ก็ถือว่า ใครได้ราคา สี่แสนสองหมื่น ก็คงจะได้กำไรประมาณเอ่อ สามหมื่น บาทนะครับ ส่วนประมาณ สี่แสนสี่หมื่น นี่ยัง <laughs> ถือว่าเท่าทุนนะฮะ คุณสามารถไปเลือกซื้อจากโชว์รูมไปดูรถจริงได้นะครับ ฉะนั้นก็ การตัดสินใจประมูล Nissan March หนึ่งจุดสอง E CVT สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินจากเว็บ Chilindo นะครับ ขอให้คุณอดใจรอไปสักครู่แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาประมูลยังมี ความตื่นเต้นในการประมูลอยู่นะฮะทำให้ราคามันแพงเกินจริงขึ้นไปนะฮะนี่นะฮะเพราะว่าหลายคนก็ลืมไปนะว่าว่า Chilindo ก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ราคา สี่แสนสี่หมื่น นี่ก็จบอยู่ที่ราคาจริงแล้วฮะ สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน บาท เท่ากับคุณซื้อจากโชว์รูมน่าจะได้ของแถม น่าจะได้ส่วนลดพิเศษ หรือว่าสามารถอัปเกรดขึ้นไปเป็นตัวท็อปนะฮะ ก็ในราคาที่เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับการตัดสินใจประมูลรถยนต์คันแรกของเว็บ Chilindo นะครับ Nissan March หนึ่งจุดสอง E CVT สองพันสิบแปด วันนี้ก็ขอบคุณฮะ เจอกันใหม่ในการ cast สินค้าต่างๆจากเว็บ Chilindo ต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ